สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอคัพ อังกฤษ ฤดูกาล 2025-2026 รอบที่ 4 คืนวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ฮัลซิตี้แพ้เชลซี 0-4 เร็กซ์แฮมเฉือนชนะอิปสวิช 1-0 คืนวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เบอร์ตัน อัลเบียนแพ้เวสต์แฮม 0-1 นอริชซิตี้ชนะเวสต์บรอม 3-1 เซาท์แฮมป์ตันชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 เบอร์ลี่แพ้แมนฟิลด์ทาวน์ 1-2 แมนซิตี้เอาชนะซอลฟอร์ดซิตี้ 2-0 แอสตันวิลล่าแพ้นิวคาสเซิล 1-3 ลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตัน 3-0 สำหรับทีมที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จได้แก่เชลซี เร็กซ์แฮม เวสต์แฮม นอริชซิตี้ เซาท์แฮมป์ตัน แมนฟิลด์ทาวน์ แมนซิตี้ นิวคาสเซิล และลิเวอร์พูลค่ะ ส่วนผลการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 เบอร์มิงแฮมเสมอกับลีดยูไนเต็ด 1-1 ดวลจุดโทษลีดเอาชนะไป 4-2 กริมสบี้ทาวน์แพ้วูฟแฮมตัน 0-1 สโต๊กซิตี้แพ้ฟูแล่ม 1-2 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดแพ้ซันเดอร์แลนด์ 0-1 และอาร์เซนอลถล่มเอาชนะวีแกนแอตเลติกไป 4-0 ทำให้ทีมซึ่งสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ได้แก่ลีดยูไนเต็ด วูฟแฮมตัน ฟูแล่ม ซันเดอร์แลนด์ และอาร์เซนอล ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 แมคเคิลฟิลด์แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-1 ทำให้เบรนท์ฟอร์ดผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมต่อไปค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอังคารที่ 3 มีนาคม 2569 พอร์ตเวลจะพบกับบริสตอลซิตี้เวลา 2:45 น.ส่วนผลการประกบคู่ FA คัพฤดูกาล 2025-2026 ในรอบที่ 5 โดยจะลงทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 7 และวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคม 2569 ค่ะ ฟูแล่มพบกับเซาท์แฮมป์ตัน นิวคาสเซิลพบกับแมนซิตี้ ลีดยูไนเต็ดพบนอริชซิตี้ แมนฟิลด์ทาวน์พบกับอาร์เซนอล วูฟแฮมป์ตันพบลิเวอร์พูล เร็กซ์แฮมพบกับเชลซี เวสต์แฮมพบกับเบรนท์ฟอร์ด พอร์ตเวลหรือบริสตอลซิตี้จะลงสนามพบกับซันเดอร์แลนด์ค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอล เอฟเอคัพ อังกฤษได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ